สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณคือชาวธาตุลมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุล ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองถ้วยค่ะ The High Priestess นะคะ Wheel of Fortune ค่ะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนอาจจะมีการพบได้พบได้เจอนะคะ ได้ทำความรู้จักนะคะ ได้แบบมีใจแลกใจกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่เผอิญนะคะว่าคนที่คุณแลกใจนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้ หรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนในความลับนะคะ เปิดเผยไม่ได้นะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเพิ่งพบเพิ่งเจอเพิ่งคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ถูกอกถูกใจมากๆ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่มขึ้น บางคนได้พบได้เจอจากการเดินทางก็มีนะคะ จากการเดินทางนะคะ เหมือนพรหมลิขิตอะที่จะได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็น ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ เป็นรักสามเศร้ารักเราสองสามคนนะคะ หรือรักคนมีเจ้าของนะ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งพบเพิ่งเจอกัน ทำความรู้จักกันนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะที่เป็นคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะเขาเรียกว่าเป็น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 ความสัมพันธ์เป็นความรักที่มี ระยะทางเข้ามานะคะทำให้ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอยู่ไกลกันเป็นเป็นความรักระยะไกลอ่ะเอออยู่ไกลกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณเป็นคนมีแฟนเป็นคนรักแต่เหมือนกับมีก็เหมือนไม่มีเพราะว่าไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ได้เห็นหน้ากันทุกวันอะไรประมาณนี้หมายหมายถึงว่าไม่ได้เห็นหน้ากันไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันไม่ได้พบไม่ได้ปะไม่ได้เจอตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่แปดดาบค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันมันแย่กว่าเดิมนะอืมทั้งคนที่ ไปดีลกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือทั้งคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะคะเริ่มที่จะ เมื่อมันไกลกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะนะคะทั้งตัวทั้งใจคือตัวไกลไม่พอใจก็เริ่มที่จะไกลอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมทั้งมีอุปสรรคมากมายที่เข้ามาทำให้ตัวคุณกับตัวเขาต้องห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งความรู้สึกทั้งความคิดแล้วก็ทั้งตัวของคุณเองอะนะคะห่างกันไปเรื่อยๆนะคะทำให้ความรู้สึกของคุณเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมองไม่เห็นอนาคตแล้วหรือเปล่านะคะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้ไหมเริ่มที่จะมีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจ เริ่มที่จะมีความระแวงสงสัยเริ่มที่จะมีความแบบอยากจะจับผิดคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมนะเอ่อ สิ่งสิ่งที่ทำให้ตัวคุณคิดนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าความห่างไกลนะคะหรือแม้แต่กระทั่งช่วงนี้นะคะ คุณและคู่ของคุณเนี่ยต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมีหน้าที่การงานที่ยุ่งมากๆไม่ค่อยจะได้คุยกันสักเท่าไหร่ไม่มีความหวานในความสัมพันธ์เลยไม่สม่ำเสมอกันด้วยคุยกันน้อยลงนะคะเอาเขาเรียกว่าเอาความสนใจไปไปไว้ที่งานที่เงินที่ธุระของตัวเองมากกว่ามากมากกว่าที่จะไปสนใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหมือนกับ แย่ลงแย่ลงนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างต่างไม่ค่อยจะสนใจกันสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีบางคู่ที่อาจจะมีปากเสียงนะคะทำให้ อาจจะเป็นเพราะว่าความความที่ไม่ได้คุยกันนะคะ ก็ทำให้คิดไปเองคิดมากคิดเยอะนะคะ หรืออาจจะมีความคิดที่ไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มีความคิดตรรกะความคิดความรู้สึกหรือว่าเหตุผลอะไรต่างๆที่ขัดแย้งกัน ก็อาจจะเกิดการทะเลาะกันได้ง่ายๆนะคะ ในเรื่องราวของการคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ สิบไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เด็ดนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ อย่างที่ไม่บอกเนาะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมันมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์จริงๆนะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าในอนาคตถ้าหากว่ายังไม่มีการปรับ ตัวปรับความเข้าใจนะคะ หรือว่าปรับทัศนคติ หรือว่าปรับตัวปรับ เขาเรียกว่าการกระทำอะไรต่างๆ ถ้าหากว่ามันยังไม่สม่ำเสมอ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะลดถอยลง ลดถอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนอาจจะรู้สึกว่าแบกต่อไปไม่ไหวแล้ว รู้สึกหนักแล้วก็รู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ อาจจะทำให้ คนใดคนหนึ่งนะคะ หรือคุณทั้งคู่ตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กันได้ง่ายๆเลยนะคะ เนาะ ดังนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะแนะนำอะไร เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ มาดูกันนะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หกถ้วยค่ะ หกถ้วยบอกว่าให้คุณกับคู่ของคุณรู้จักที่จะแบ่งปันความทุกข์ความสุข มีอะไรก็ขอให้พูดคุยนะคะ อะไรที่ผิดพลาด อะไรที่มัน อ่า เขาเรียกว่า พลาดพลั้งไป ถ้าหากว่ามันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นกับการนอกใจหรืออะไร หรือทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็อยากจะให้อภัย ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ไม่งั้นถ้าหากว่าคุณไม่รู้จักการให้อภัยก็จะเริ่มใหม่ไม่ได้นะคะ ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ไพ่อย่าบอก ไพ่บอกว่า เอ่อ อย่าระแวงเคลือบแคลงสงสัยจนมากจนเกินไป นะคะ เรา เราไว้ใจคู่ของเราได้ ถ้าหากว่าตัวเขาไม่ได้มีพฤติกรรมนะคะ หรือ เอ่อ มีความผิดที่เคยทำที่ร้ายแรง ความเชื่อใจนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ตรงนี้นะ ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไพ่บอกว่าโอกาส โอกาสนะคะ แล้วก็ความสำเร็จมา เขาเรียกว่าได้มาซึ่งความอดทนแล้วก็เวลา ดังนั้นหมายรู้สึกว่าการที่คุณทั้งคู่จะ ความสัมพันธ์นี้จะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณและตัวเขามีเส้นชัยณจุดๆเดียวกันหรือไม่ แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันไหมนะคะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญค่ะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณมั่นคง อืม มั่นคงทางด้านความรู้สึกแล้วก็จิตใจ แล้วก็ทางการกระทำด้วยนะคะ คุณทั้งคู่เลยนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของแน ความรักนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องราวของการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะคะ มาต่อกันนะคะในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลสำหรับคนที่ว่างงานในเดือนเมษายนนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังหางานอยู่นะ ไม่มองว่ามีโอกาสที่ดีที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ กับไพ่หนึ่งดาบเข้ามาแบบนี้นะคะ รวมถึงมีไพ่สามถ้วยของเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองเนาะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้นะคะ งานนะคะในเดือนเมษายนนี้สำหรับคนที่ว่างงานนะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะคะ ในเดือนนี้นะคะถามว่าตัวคุณอยากจะได้โอกาสใหม่แหละนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ รู้สึกว่างานที่ทำอยู่ทำไปก็ไม่ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ แย่ปัญหาอุปสรรคต่างๆเหมือนเดิม แย่เหมือนเดิมนะคะอะไรที่ควรจะได้ก็ไม่ได้นะ สวัสดิการที่ควรจะดีมากขึ้นก็ไม่ดีนะคะเงินเดือนนะคะ หรือว่าโบนัสก็ไม่ได้ อยู่มานานแล้วบอกว่าจะให้จะให้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะลาออกวันละร้อยหนพันหนนะนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ถามว่าจะมีมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาไหม มีค่ะ มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะอาอาจจะแบบเปลี่ยนแบบกระทันหันเลยก็ได้นะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าถ้าหากว่าคุณแบบ หางานมาตลอดอยากคือคุณทำงานประจำแล้วคุณก็อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ คุณหางานได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องหางานรองรับนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะออกก็ออกเลยโดยที่ไม่ได้มีแผนสองแผนสามรองรับไว้ ชีวิตของคุณจะได้ชีวิตของคุณมันจะลำบากนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือน แต่ว่าไม่ได้อยากจะออก อืม ไม่ได้อยากจะออก ต้อง คุณต้องระมัดระวังนะ ปัญหาต่างๆใน ใน ใน ในองค์กรหรือว่าในออฟฟิศหรืออะไรก็ตามนะคะ อาจจะถูกการเลิกจ้างก็ได้นะคะ ด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจ หรือว่าปัญหาทางแบบในองค์กรภายในองค์กรที่ ที่ประคับประคองไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะโดนเลิกจ้างแบบกระทันหันก็ได้ ดังนั้นคุณหางานไว้เลยณตอนนี้นะคะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะตกงานนะ แต่ว่า อ่า มันบวกกับตัวคุณก็เริ่มเบื่อแล้วอะค่ะ ก็ต้องหางานใหม่ๆรองรับนะคะ ตรงนี้นะ อ่า สำหรับคนที่นะคะ ทำงานประจำแต่ว่าไม่ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องราวของการแบบ อ่า ถูกโดนออก ถูกโดนกลั่นแกล้ง หรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานอะนะคะ อ่า ถ้าหากว่าคุณอยาก อยากจะทำตรงนี้ต่อไปได้ไหม ได้ค่ะ ก็ยังทำต่อไปได้ ก็ อ่า ถ้าหากว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยังทำต่อไปได้นะคะ เอ่อ ยังสามารถที่จะ เขาเรียกว่าปรับแล้วก็ประคับประคองนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน mindset ในการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่ อ่า เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถามว่าประคับประคองได้ อ่า แต่ว่ายังไม่ได้ดีถึงขนาดกับก้าวกระโดดนะคะ ยังไม่ได้เติบโตขนาดนั้น ต้อง อ่า ใครที่อยากจะ เขาเรียกว่า ขยับขยายนะคะ สาขาหรือธุรกิจของคุณ มายมองว่าในเดือนนี้ยังไม่เหมาะนะคะ เดือนนี้ประคับประคอง อ่า ธุรกิจเก่า สินค้าเดิมนะคะ ผลิตภัณฑ์เดิมนะคะ อ่า ให้ได้ฐานลูกค้านะคะ ให้ได้แบบ เขาเรียกว่าวางรากฐานให้มั่นคงก่อน ในเดือนเมษายนนี้ยังไม่เหมาะกับการที่จะลงทุนเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะ ประคับประคองได้ แต่ว่ายังไม่ได้แบบหวือหวาฟู่ฟ้าสำเร็จขนาดนั้นนะคะ อืม สำหรับนะคะ ในเรื่องราวของการเงิน การเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุล การเงินไพ่เหรียญขึ้นมาสองใบนะคะ ก็คือไพ่เด็กถือเหรียญ กับไพ่สองเหรียญนะคะ การเงินของคุณ ในเดือนเมษายนนี้ต้องประคับประคองให้ดีนะคะ เป็นหน้าไพ่ของการประคับประคอง เป็นหน้าไพ่ของการหมุนเงินนะคะ แต่อย่างน้อยๆก็ยังมีเงินให้หมุนแหละนะคะ ยังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังนิ่งๆอยู่ก็ยังมีเงินให้หมุนแหละนะคะ ไม่ถึงกับขั้นขาดแคลน แต่ก็ต้องวางแผนให้ดีนะคะ การเงินจะหมดไปกับอะไรนะคะ การเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะหมดไปกับ งานเลี้ยงสังสรรค์อ่า กินดื่มเที่ยวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อเติมซ่อมแซมบ้านตรงนี้นะคะ เนาะ ก็ยังอยากจะให้วางแผนการใช้เงินให้ดี เพราะว่ามีเกณฑ์โอกาสจะใช้เงินเยอะด้วยนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภ โชคลาภของชาวราศีตุลลัคนาตุล โชคลาภลาภลอยนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีเลย แต่โชคที่จะมาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลาภปากมากกว่านะคะ เป็นลาภปากมากกว่าจะไม่ได้มาในในส่วนของแบบ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้ยังไม่มีนะคะ สำหรับนะคะการเขาเรียกว่าทำบุญเสริมดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะคะ ให้นะคะทำบุญนะคะเกี่ยวกับ ไฟฟ้านะคะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรืออาจจะเป็นการก่อสร้างหินอ่ะอิฐหิน ดิน ปูน ทรายนะคะ กระเบื้องหลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแม้แต่โครงสร้างนะคะ ด้านล่างนะคะ การสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างองค์พระอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ แล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอ่าเขาเรียกว่าการตกจากที่สูงนะคะ หนึ่ง ตกจากที่สูงนะ สอง ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ในบ้านเนาะ อ่า อะไรที่ชำรุดเสียหายนะคะ ปลั๊กฟงปลั๊กไฟ เต้าไฟอะไรต่างๆนะคะ ก็ ซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ อ่า เขาเรียกว่ามีช่วงเมษายนนี้ก็จะ อ่า เขาเรียกว่าอากาศก็จะเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็มีลม เดี๋ยวก็มีพายุ เดี๋ยวก็มีฝน เดี๋ยวก็อากาศร้อน ตรงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ อ่า ในเรื่องราวของสุขภาพนอกจากจะบอกว่าให้ระวังในเรื่องราวของ อ่า ฟืนไฟ ระวังในเรื่องราวของการตกจากที่สูงนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวความคิดความเครียดด้วยนะคะ วิตกกังวลเครียดนะคะ หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ ในช่วงของศีรษะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังเนาะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แข็งแรงดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ อย่างที่ไม่บอกนะคะ การทำบุญเสริมดวงอะค่ะ นอกจากที่คุณจะ อ่า เป็นการบริจาคทำบุญแล้วนะคะ คุณต้องสวดมนต์ด้วยนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยราบรื่นแล้วก็ไร้อุปสรรคต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ในเรื่องราวของความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ